สวัสดีครับ พบกันเป็นเช่นเคยครับผมช่องสองผู้เฒ่าพากิน Channel ครับขนมกินข้าวกันเก่าขึ้นเดิมครับผมดูดิ นี่อย่างน้องไม่บ้านนี่กินน้องไม่บ้านน้องดูดิ
จ้ะต้มขาหมูใส่ฝักอ่อนใส่แซ่บจ้ะ แจ่วแมงดาค่ะปลาทูจ้ะหมูทอดไก่ทอด แก่กับผักลวกร่วม องุ่น
ทำเป็นพวกเฮาครับนี่พี่น้อง ครับผมก็ลืมขอขอบคุณพี่น้องเนาะ ทุกคน ที่ได้เข้ามารับชมเนาะ ข้าวดีเนาะพี่น้อง มันเป็นช่องของผู้เฒ่า แต่ละ กินมาเลยพี่น้องจาก Google AdSense มาเลยนะ ครับ แต่ขอขอบคุณพี่น้องปองไปเฮาทุกผู้ทุกคนหลายๆครับผมแต่ขอขอบคุณโดยในทาง อ่า YouTube เนาะพี่น้องเนาะ ส่งรหัสพินมาให้เนาะพี่น้องเนาะ ครับผมก็ได้รับเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ ครับผมก็รอ ใส่ยืนยันโตเนาะพี่น้องเนาะ ก็เจ้า Youtube ของเราสุขุทุกคนเนาะมือใหม่ หรือว่ามือเก่าเนาะเก็บมาโดน หาตัวนี้แหละพี่น้อง มือเดียว คือมือที่ตั้ง Google AdSense ส่งรหัสพินมาให้เนาะยืนยันโตเนาะ ครับผมอะไรรับเป็นที่เรียบร้อยครับผม การส่งสองของเราขอขอบคุณ ไว้หลายๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับ มาเริ่มพี่น้องกินข้าวกัน มื้อนี้ก็ เมนูหลากหลาย เต็มๆกันที่เก่ามาพี่น้องลงมือ
สู้ๆไปนำกันนะจ้ะพี่น้องคอยผลักดันกันไปจ้ะ
กับเบิ่งแย่งกันที่เก่าคือเดิมเนาะพี่น้องเนาะ
อย่าพลาดทุกคนเลยค่ะ
ครับผม ผมก็ เก็บสองช่องเนาะครับ ผ่านนี่แหละพี่น้องช่องสอง กับเบิ่งแย่งกันเอาเนาะพี่น้องเนาะ ช่อง หน่อยช่องไงเนาะก็ ฝากเนื้อฝากตัวเบิ่งแย่งกันไป มันนี่ก็ ช่วงฝนที่ตกนี่แหละพี่น้องก็ ร่มที่
พี่น้องน้ำมาเพิ่นแบบหลายครับเนาะ
ดูราบแรงเลยพี่น้องก็ ฝนบ่ตก น้ำบ่บ่มีบ่หลาก เบิ่งไปแล้วดึงเข้าตกน้ำท่วมน้ำนั้น ดูราบแห้งเลยเนาะ เริ่มสองแล้ว ในบ้านต้ม
ครับ
ผักอีเนาะ
ต้มใส่ฝักอ่อน
ผักอยู่
อืม กินเพื่อ
หมูก็หลายแม่บ้านจัดมา
อืม ก็เลยให้มัน แต่โอ้ว่าติดตากแดดเดียวกับบ่มีแดด
มันตกทางไหนก็บ่ฮู้พี่น้อง บน ก็คือกูไปรับแบบน้ำหนักเนาะมือเก่ามือใหม่ เบิ่งแย่งกันเอาเนาะ แต่บ้างเนาะ กด Youtube แห้ง หลายๆอย่างเนาะต้องเบิ่ง
คุยยังไง
อืม
ตำเอง
อืม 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 เออพี่น้อง ตอนยังไงไก่พี่น้อง อืม แย่ครับ ร่มเหรอ
ถึงก็ต้องฝน
กินตามสาเถาสองเถาเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปเมื่อเลยพี่น้องเนาะ ของแข็งกับค่อยได้หรอ เกิดรุ่นไปก่อนเนาะแถวกันอะไร
หวานหวานฟัก สมฟักความ
ผ่านเนาะพี่น้องผ่าน ยอดติดตามมาคนติดตามกับพันซับตะไคร้ด้วยพี่น้องเนาะ ชั่วโมงการรับชมกับสี่พันชั่วโมงขึ้นไปเนาะ สำหรับคลิปยาวเลยพี่น้องของ Youtube ทุกคน บางคนโม่ไปลงแต่คลิปช็อตบ่แม่นเด้อพี่น้องเนาะ คลิปช็อต ก็สีทางได้มันบ่แม่นธรรมดาเลยพี่น้อง เอาไปเบื้องหลังบ้านเด้อพี่น้องกดของ คลิปช็อต
เออดีดีเลย
อืม
อืม
แซ่บเลย
เปิดไปเก็บมากิน
แซ่บไก่ไหมพี่น้องสุดยอดเลย น้ำพริกแมงดาพี่น้องเนี่ยจัด พริกแมงดา เจียวพริกดิบเนาะพี่น้องเนาะตำ โอ้สุดยอด ทางดังเนาะพี่น้อง
มันจะเก็บเม็ดอะไรตามคนมีบอกให้พี่น้อง
เดี๋ยวพาไปเขาเว้นเที่ยวมือ ช่วงเว้นเนาะ
อืม
เฮ็ดกระแทก พักเป็นกรอบ
อืม แม่ไปตีมันมีว่าอะไรมันก็ ความมันมี
ตัว
อืม อืม
อร่อยห้อง
กินข้าวกับแจ่วกับผักมันแซ่บเลยพี่น้อง
อืม ประทัด
อืมเป็นไป
อืม อืม
โอ้ยแน่นอนครับ
อืมอร่อยมาก แซ่บแล้ว อืม อืม หวานดี รู้หรือเปล่า มามา อืม จัดมาเดียบพี่น้องเลย กินมันที่หนึ่งร้อยน้องฮอ ครับผมครับ เจ็บแจกเหมือนกันน้องพี่น้องเนาะนี่เด็ก สู้ๆกันฝากพี่น้องครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะพี่น้องเนาะ เป็นกำลังใจให้กันพี่น้องเนาะสู้ๆไปนำกันเลย ครับมื้อที่นี่ก็ไปกินไปทำนี่พี่น้องพบพ้อกันที่ที่หน้า สวัสดีครับ